สวัสดีครับ สวัสดีกันอีกหนึ่งคลิปครับ คลิปสั้นครับ คลิป short Sand Viper นะครับ มาแล้วครับ เวอร์ชันสองพันยี่สิบห้า นะครับ Taran Tactical ตัวนี้จะมีเมาส์สำหรับติด dot นะครับ ต้องซื้อ dot ติดอีกทีนึงเนาะ รอเลยนะครับ Sand Viper นะครับ หนังเรื่องจอห์นวิก สี่ ล่าสุดนี้เลยนะครับ ราคาปืนนะครับวันนี้ราคา สี่พันสองร้อย บาท หนึ่ง ปืน หนึ่ง แมกกาซีนนะครับ แม็กก็มีโลโก้ Taran นะครับ แม็กบรรจุ สามสิบ นัดนะครับ แล้วก็ตัวปืนยิงดีๆ recoil หนักๆนะครับลำกล้องโดยประมาณก็อยู่ที่ประมาณ ห้า นิ้วนะครับผม ห้า นิ้วกว่าๆนะครับ ห้า นิ้วกว่าๆราคาก็จะมีแก๊สลูกซิลิโคน speed loader นะครับ ชุดเนี้ยสี่ชิ้นเนี้ยบวกไปอีก แปดร้อย นะครับ สี่พันสองร้อย บวกอีก แปดร้อย เท่ากับชุดพร้อมเล่น รวมส่งอยู่ที่ ห้าพัน บาทครับ มาดูความแรงกันครับมา สามหกแปด โอ้แรง สามหกศูนย์ สามห้าเก้า นะครับ โอ้แรงมากตัวนี้ ยิงกันมันเลยนะครับ หา dot เอส อาร์ โอ หรือ ไอ เอ็ม อาร์ ใส่ก็จะโคตรหล่อเลยนะครับผม